คือจริงๆไม่มีความรู้ด้านการลดน้ำหนักนะคะแต่คือเห็นเพื่อนลดก็เลยว่าไม่ลดดีกว่าคือคนที่บ้านลูกๆก็สามีก็ไม่ว่าอะไร ก็เลยไม่คิดลดเลย เสื้อผ้าก็จะ X X X L ก็ตกใจเอ๊ะสมัยนี้เขาเรียกอย่างนี้เหรอ ก็เลยพอได้ลองผลิตภัณฑ์ของจัสมินแล้วก็ได้ผลเนาะเกินคาดเลย ตอนแรกคือทานก็คือรู้สึกเลยว่า มันแบบจากที่เราเคยทานเก่งๆทานได้ที3 จานอย่างต่ำๆเนี่ยกลายเป็นทานได้น้อยลง จานหนึ่งอิ่มแล้ว เห็นก็มองเฉยๆก็เลย ได้ผลเนาะหยุดเราได้ คือทานก็ทานถึงเวลาก็ทานข้าวขนมอย่างคุกกี้ขนมปังที่เคยชอบมากๆมองเฉยไม่ทานเลยตื่นมาก็จะทานกาแฟก่อนทานรีเชฟก่อน20 นาที แล้วก็ตามด้วยเช้ง เลยพอครบ20 นาทีแล้วก็30 นาทีถึงทานข้าวเช้าปกติค่ะ
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่78 กิโล
แล้วคิดว่าจะลดหรือว่าอะไรอีกไหม
คิดว่าอยากลงอีกทีแรกก็ไม่อยากแล้วคิดว่า10 กว่าโลนี่เยอะแล้วแต่ลูกๆบอกอยากให้ถึง65ก็เลย ลองต่ออีกหน่อย ถ้าอยากจะให้แนะนำสมาชิกคืออยากให้ลองดูเพราะว่า ในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยทำจากสมุนไพรธรรมชาติจริงๆไม่มีผลข้างเคียงเปลี่ยนมากจากคนที่ไม่มั่นใจในชีวิตเลยอ่ะไปไหนเนี่ยเดินกับแฟนเนี่ยเดินห่างๆนะ เดี๋ยวนี้เดิน ข้ามเลย <laughs> ไปแบบเสื้อผ้าก็คือเริ่มที่แบบจะเมื่อก่อนไม่แต่งตัวเลย ต่างหูหยุดใส่อะไรใส่เดี๋ยวนี้ใส่หมดแล้วหยิบใส่ได้แล้ว เช้ง ทานแล้วทำให้ชีวิตจากคนที่ไม่มั่นใจสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้อย่างปกติและมีความมั่นใจในการที่จะทำอะไรในชีวิตประจำวันของเราได้เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาทานเช้งจะได้มีความมั่นใจและสวยขึ้นค่ะ